สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องลุงป้าตายายสุขุมคนครับ พบกันกับผมทวี คนเดิมพี่น้องนะครับวันนี้ ได้รับแนวทางความฝัน โค้งสุดท้ายของอาจารย์สุพรรณ นะครับ วาดเป็นโทมาพี่น้อง นะครับสองเทือสามเทือพี่น้องนะครับฝันดีครับฝันแบบนี้ นะครับแตกล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพิ่นเว้า อัดกอัดคลิปอัดเสียงเพิ่นไว้แล้วก็ พร้อมที่จะลงแต่กระดาษ เอ สี่ เบิดพี่น้องว่านี่ก็เลยบ่ได้ลงไปซื้อกระดาษ เอ สี่ มาบ่ได้เฮ็ดคลิปน้องมะลิ เพราะว่ามันหลายว่าพี่น้องอัดไว้ อัดภาพวิดีโอไว้เยอะบัดมันหลายบัดนี้มันเครื่องมันซ่าก็เลย อ่าลบออกลบออกไปลงลบของอาจารย์ อ่า อสุพรรณนะครับเรียกความฝันเพิ่นออกพี่น้องอัดคลิปไว้ แต่มื้อนี้ก็สิโทรถามเพิ่นอีกคือเก่าล่ะพี่น้องให้พี่น้องได้ยินได้ฟังเสียงนำกัน นะครับว่าอาจารย์สุพรรณ เล่าสิรับสายเฮาบ่นะครับแต่ว่าเมื่อวานเพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วตัวเลขก็เขียนเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับอยู่นำมือผมนี่ล่ะ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ยินเสียงเพิ่นนำ นะครับความหมายก็อยากให้พี่น้องได้ยินเสียงอาจารย์สุพรรณ นำจะได้ว่าพี่น้องนะครับ ต้องเบิ่งพี่น้อง เพิ่นบ่รับสายเฮาก็เอาตัวเลขเพิ่นโชว์ให้เบิ่งเลยเม็ดเดียวเด้พี่น้องหางเดียวแข็งๆเลยเพิ่นว่ามั่นใจ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอฟังนำกันรอฟังนำกันครับพี่น้อง
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับหวัดดี
เมื่อวานนี่อัดเสียงอาจารย์ไว้ บัดนี้คลิปมันหลายโพดอีอูมันหลายโพดมันซ่าบัดนี้ผมเลยไปลงลบคลิปของอาจารย์ออกเลยบ่ได้ลงให้
เออ <laughs> พ่อถึงว่าเปิดหาก็บ่เห็นเห็นหรอก
มื้อนี้ก็เลยตื่นแต่เช้ามาเอาคลิปอาจารย์ก่อนหมู่เลย
ครับผม
ครับผมตัวเลขก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับอาจารย์
ครับ
แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเพิ่นได้ยินเสียงอาจารย์นำ
เออ <laughs>
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาเอาตัวเลขมาแต่ไสมโนเอาติว่าอีกคนมันมักเว้า
แม่นอยู่คนมันจังสั่นอยู่แล้วล่ะ
ครับเฮ็ดเฮ็ดดีปานใดก็บ่ว่าดีสักคน บ่มักเฮา
แม่น
คนซังเฮานี่ ไอ้แม่นดีปานใดเขาก็ซัง
ทุกมื้อนี้
อันผู้บ่ซัง
เฮ็ดดีมันไดมันก็สร้างเราเราคนมันได้สร้างเพราะว่าคนมีหยังได้น่ะ
แม่น ครับ
เฮาเฮาฮู้ว่าเฮาทำดีก็ดีแล้วล่ะเฮาเฮ็ดถูกต้องผู้ใดวางได้ก็สร้างหัวมัน
ก็ ครับผม ครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอาอาจารย์ตื่นแล้วนี่มันบ่เนี่ย
ตื่นแล้วกำลังว่าจะไปกวดลอตเตอรี่อยู่ <laughs> ว่าที่เขาจังหวัดกาญอยู่เนี่ย
<laughs> เอาบอก ครับบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี อยากน้อยเนี่ย เลขความฝันของอาจารย์นี่ฝันว่าจังไดก่อน
ครับ ฝันว่าเขาอัน โสการไปซื้อเลข
ครับ
นั่นแหละตอนนั่งสมาธิแล้วแม่นบ่นั่งสมาธิไปถึงหาหกทุ่มแล้วก็นอน
ครับ
อธิษฐานเรื่องเลขเรื่องเบอร์มันจะเข้าบ่เลขนั่นน่ะ
ครับ
พอดีฝันว่ามีคนหนึ่งสิไปซื้อเลขอย่างสามแปด
ครับ
ศูนย์สามแปดแล้วมันจะไปซื้อ
ครับ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเถียงกันว่ามันบอกดอกสามแปดเนาะ
ครับ
พี่มันจะออกตัวพี่ว่า
ครับ
อย่างห้าศูนย์เก้า
ครับ
ห้าศูนย์เก้าเนี่ยมึงซื้อแล้วมึงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวถ่าเลยเหรอบอกมึงได้กระถือกูเหยียบไว้แล้ววะท่าน
เออ โอ้ผีพูดนั้นว่า
เออถ้าแบบ ครับผีมันว่า
ผีเว้ากัน
เว้ากันคุยกัน
อืมว่า
แต่บักว่าสามแปดมันก็เงียบไปบ่เด้
ครับ
ไปโลดตัวของกูไม่ได้หรอกกูออกแค่กูเหยียบไว้แล้วแต่บ่ออกล้อมึงหลบอย่าง
ครับ
กูสั่งให้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่าเลยมันบอก
โอ้เลขตัว
นี่แหละ
เลขตัวห้า
ก็เลยมั่นใจตัวนี้แหละมั่นใจศูนย์เก้านี่แหละ
ศูนย์เก้าเนี่ยเห็นบ่ครับอาจารย์
ครับศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ห้า
โอ้ครับ
แต่ว่าฝันบ่เคยผ่านจักเที่ยนะแต่ฝันส่วนมากมันจะบ่ค่อยฝัน
ครับ
ส่วนมากไม่แต่จินั่งเอาเฮ็ดเอา
ครับอืม
โดนๆได้ฝันเที่ยหนึ่ง
ครับอืมส่วนฝันที่เนี่ยแม่นล้นบ่ครับอาจารย์
แม่นแม่นถ้าฝันเด้อบ่มีพลาด
อื
จังได๋ก็บ่พลาด
ม
ผู้ใดสิว่าจังไดก็บ่สนผู้ใดเรียกผู้ใดมากไดก็บ่สนแต่มันใจตัวนี้แห้งว่า
พัน พันเปอร์เซ็นต์ว่าครับอาจารย์
เออไอ้พันเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะจักมันสิออกล่างออกบนเด้อบ่ฮู้
ครับ
แต่เก่านั่นมาแท้อย่ามันเป็นไปบนบ่สองเก่า
ครับ
หนึ่งเก่า
มาแทนบ่ครับอาจารย์
แต่มัน ฮะ
มาแทนเนาะ
มาแท้เลย
เออตามก็มั่นใจ
ประกันพันเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว
ครับ
แต่ยังว่าที่เขาตลาดมื้อนี้เขาเมืองกาญนี่ไปหาลอตเตอรี่บ่มันสิมีบ่สิมีมั้งเลยมันบ่ดังเนาะ
ครับก็
มันแล้วแต่ดวงหรอวะ
กับมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะอาจารย์เนาะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกพอมีอยู่ดอกพอมีอยู่
ยี่สิบเจ็ด แต่บ่พลาดดอกลงไปเลยบ่พลาดเมื่อวานนี่ก็เปิดเออลงของไปเห็นห้องน้องมะลิเห็นเปิดเบิ่งอยู่วังเบิดเดี๋ยวเลิกงานมาเปิดหา
ครับ ของน้องมะลิอัดของอาจารย์ไว้เรียบร้อยแล้วไปติดตามน้องมะลิบัดนี้โทรศัพท์มันซ่าโพดผมก็เลย
ครับ
อ่าลบคลิปที่วิโอไว้บัดนี้ไปลงลบผมนึกว่ามันผมลบถูกอ้าวเมื่อเช้านี่มาค้นหาเขาเห็นเมื่อคืนค้นหาเขาเห็นอีกรอบนึงก็แสดงว่าเขาลบของเราออกต้องโทรหาอาจารย์ใหม่ก็เลยว่าจังซี่ครับ
ครับ
ครับมาขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
อ่าอย่าลืมติดสามแปดไว้เนี่ยล่ะ
สามแปดบ่ครับ
เออติดไว้เนี่ยบางทีมันสู้กันแต่ก็บ่มั่นใจดอก
ครับผม
แต่มันอยู่ในคำฝันมันบนเนี่ย
อืมสามแปด
เออแต่บักมันบักอันนั้นบักมันว่าศูนย์สามแปดนั่นบักนึงอ่ะบักนึงแต่บักอันเดียวว่ากูเหยียบไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้มันบ่ออก
สามแปด เขียนให้พี่น้องเขากัน ครับ
มันหูไปคนว่าแต่มันมันว่าบ่ออกดอกมันว่าออกร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยมันบอกอ่ะรอรับตังค์หมด
ม อ๋อ ผีผู้นั้นว่าซื้อ
ครับ
ซื้อเก้าศูนย์แล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยวะติ
ครับซื้อหาศูนย์เก้าแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวอีถาเลยมันบอก
หาศูนย์เก้าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย โอ
นั่นแหละ
้
แต่มั่นใจเด้อฝันจังซี่บ่เคยพลาดเด้อ
ครับผม บ่เคยพลาดบ่อาจารย์
แต่โดนมันจะฝันเทียนึงบ่ฝันง่าย
ครับผม หนักศูนย์เก้ากับศูนย์หกเนาะอาจารย์เนาะ
นักศูนย์เก้าศูนย์หก
ครับผม ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมรบกวนสักนิดล่ะ
ครับครับ
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องนะครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์สุพรรณ นะครับเมื่อวานนี้แอด อัดเสียงเพิ่นไว้ลงคลิปเพิ่นแล้ว แต่ แอด ลงลบคลิปเพิ่นออกพี่น้อง นะตัวเลขแนวทางความฝัน นะครับผีเว้ากันพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าซื้อ ห้าศูนย์เก้าไว้แล้ว นั่งสั่งกินก๋วยเตี๋ยวถ่ารถว่าซั่นพี่น้องยังได้กระถือ มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพี่น้อง เน้นศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หก แบบสองตัวตัวเน้นนะครับแล้วก็ศูนย์ห้า แล้วก็สามแปดนำแล้วก็ห้าเก้านำด้วยพี่น้องเด้อตัวเน้นเพิ่นกับศูนย์เก้าและศูนย์ห้า นะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นี่คือเลขความฝันของอาจารย์สุพรรณเม็ดเดียวหางเดียวนะครับมั่นใจห้าศูนย์เก้าพี่น้อง นะครับมักกะจัดคัดกระพานพี่น้องนะครับแอดก็เป็นสื่อกลางเป็นพันบุญให้กับพี่กับน้องสู้กูสู้เพียงเท่านั้นพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้พี่น้องซื้อสลากกินแบ่งซอยรัฐบาลไทยเฮ้าเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเอามาขึ้นแอดนอน <laughs> นอนก็ฝันเห็นกัน ฝันแม่พี่น้อง บอกกันบัดนี้ บอกให้มันครบเวลาเวลาเติมกัน เมื่อคืนนี่ นะครับฝันสามเทียฝันว่ามีผู้หนึ่งว่าเลขออกแล้วนะครับ อ่า อยู่บ้านพี่น้อง เลขออกนะครับแต่บ่บอกสู่ฟังสิเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึง แล้วก็ อ่าแล้วก็มาฝันอีกสามสี่มื้อมาฝันอีกว่าฝันเลขออกอีกแล้วเลขของบนแล้วเมื่อคืนนี่ที่เว้าสู่ฟัง ฝันว่านั่นรถแห่พี่น้อง ช่อช้างซั่น รถแห่ช่อช้างรุ่นหกล้อพี่น้อง นะครับเพิ่นมาเว้าสู่ฟังยิ่งที่ว่าเจ้าของรถช่อช้างซั่นในความฝันเด้อพี่น้อง อันถามเพิ่นว่า เพิ่นก็ถือเลขดูแท้ซื้อรถหกล้อคันนี้ล่ะมานะครับรถแห่คันนี้ล่ะซื้อมาแล้วถือตลอดถือแต่ว่าถือหลายได้ถือเทื่อละร้อยถือซุงวดซุงวดว่าซั่นพี่น้อง ช่อช้างว่าซั่นเอ้ามันจะเป็นช่อช้างมันจะเป็นเก้าศูนย์ หกล้อเห็นว่าพี่น้องรถหกล้อเป็นหกศูนย์บ่นะครับกับเก้าศูนย์บ่สิเด้ผมก็เลยคิดอยู่วันนี้มันมันตรงกับเลขอาจารย์สุพรรณเลยพี่น้อง นะครับเลขเพิ่นก็มั่นใจที่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าพี่น้องซื้อได้พี่น้องเด้อแล้วเว้าสู่กันฟังเพิ่นมักก็ซื้อสำหรับพี่น้องนะครับบ่มีปิดมีบังผู้ใดพี่น้องบ่มีแพงบ่มีกักตัวเลขเลยพี่น้องนะครับก็ฝันพี่น้องนะครับฝันเกี่ยวว่าชอช้างเอาบ่เคยเว้าหาคนจักเที่ยจังให้ฝันเกี่ยวรถหกล้อชอช้าง มีผู้หญิงมาบอกว่าซื้อรถมาแล้ว ถูกซุงวดว่าซั่นพี่น้อง นะครับชอช้างเนี่ยได้เป็น อ่ารถหกล้อช้าช้างเป็นหกศูนย์บ่พี่น้องล้อมันเลยเป็นศูนย์หกล้อเป็นหกนะครับช้อช้างเป็นช้างช้างก็เป็นเก้าแอดก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าศูนย์หกมันก็เลยเข้ากับเลขอาจารย์สุพรรณเอาให้พี่น้องมีความมั่นใจหลายๆเว้าสู่กันฟังนี่คือความฝันเมื่อคืนพี่น้องนอนอยู่เมืองนี้พี่น้องฝันดีอยู่พี่น้องประสบมานสุขทุกคนให้เฮงให้ปังลำลำด้วยๆได้ยินเสียงอาจารย์เพิ่นแล้วนะครับถ่ายคลิปแล้วพี่น้องถ่ายคลิปแล้วเด้อพี่น้องนี่ของอาจารย์สุพรรณนะครับฟันธงพี่น้องเลขความฝันเม็ดเดียวหางเดียวห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าเน้นวงกลมที่ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า ห้าเก้านะครับแล้วก็แปดสามนำด้วยพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านผมก็เป็นสื่อกลางไปท่อนบุญให้กับพี่กับน้องสุขุทุกคนเพียงเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนปลายจบคลิปและคลิปนี้เราหน้าพระจากพิจักนอกไว้เพียงที่นี่โศกมานสุขุสุคนเฮงเฮงปังปังลำลำด้วยกินยบกจบก็อย่าลงและพี่น้องเด้อกับเป่าตุงตุงหักกันแป้งกันเบิ่งแล้วมักแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้นำในพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพพี่น้องสวัสดีครับ